สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมสาคูต้นนะคะ ขนมนี้จะเป็นขนมยอดฮิตประจำของบ้านเรา ซึ่งปกติเราจะทำออกโรงทานทีละหลายร้อยถ้วยค่ะ
ตัวเม็ดสาคูก็จะเป็นสีเนื้อแบบนี้นะคะ ลักษณะของต้นสาคูเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับต้นปาล์มนะคะอายุของเขาก็จะประมาณ 5-8 ปี แล้วก็ เขาก็จะโค่นเอามานะคะ แล้วก็เอาลอกเปลือกออก แล้วก็เอาตัวในเนี่ย มาแช่น้ำนะคะ แล้วก็ทำให้แห้งเสร็จแล้วก็มา ปั่นให้เป็นเอามือนะคะ ปั่นให้เป็น เม็ดนะคะ เป็นเม็ดสาคูนะคะเวลาถูกน้ำแล้วมันก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะจะสีเข้มกว่านี้นะคะ เราก็จะมาทำขนม ปริมาณตรงนี้นะคะก็จะ200กรัมนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเครื่องที่เราใส่นะคะข้าวโพดอันนี้ข้าวโพด หั่นแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ1ฝักนะคะโดยประมาณ1ฝัก
อันนี้ก็จะเป็น มันแครอทนะคะ250 กรัม หรือถ้าหากว่าท่านไม่ชอบมันท่านอาจจะใส่เป็นเผือกใส่เป็นลูกเดือย นะคะ หรือว่าใส่แห้วก็สุดแล้วแต่ แล้วก็ มะพร้าวอ่อน นะคะ เนื้อ2ชั้น 2 ลูกค่ะ หั่นเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็เกลือ1ช้อนชา
แล้วก็น้ำตาลทีนี้น้ำตาลเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้น้ำตาลไม่ฟอกสีก็ได้แต่อันนี้พอดีเราได้น้ำตาลของหนองบัวมาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะค่ะพอดีลูกศิษย์ส่งมาให้ก็ได้เอามาใช้งานนี้นะคะน้ำตาลนี่ก็จะประมาณ 250-300 แล้วแต่เราจะชอบหวานมากหรือน้อยนะคะ หัวใจของขนมสาคูต้นเนี่ยนะคะอยู่ที่วิธีการที่เราจะทำยังไงที่จะไม่ให้สาคูมันกอดกันเป็นเม็ดนะคะ
ต้มน้ำ 1,500 กรัมนะคะ
ให้น้ำเดือดนะคะให้น้ำเดือดจัดนะคะ พอน้ำเดือดจัดๆเนี่ย เราก็จะค่อยๆโปรยเม็ดสาคูลงไป นะคะ เราค่อยๆโปรยเม็ดสาคูลงไป ในขณะเดียวกันเวลาที่เราโปรยเนี่ยเราก็จะคนไปด้วย นะคะเราจะไม่เทลงไปทั้งถ้วยนะคะ หรือจะไม่เทลงไปทั้งส่วนเพราะว่ามันจะกอดกันมันจะไม่เหมือนกับสาคูที่ทำมาจากโรงงาน นะคะเราก็จะค่อยๆโปรยลงไปอย่างนี้ แล้วก็คนในขณะเดียวกันอีกมือนึงเราก็จะต้องคนไปด้วย นะคะ เวลาเราคน ขนมนะคะพยายามที่จะคนไปทางเดียวกันถนัดซ้ายถนัดขวาไม่สำคัญนะคะสำคัญว่าเวลาที่เราคนเนี่ยเราจะคนไปทิศทางเดียวกันเพื่อที่จะไม่ให้ เนื้อแป้งเนี่ยมันรวนหรือมันไม่จับตัวนะคะ การคนนี้เราต้องคนไม่หยุดมือนะคะถ้าเราเผลอหยุดมือปุ๊บเนี่ยบางที สาคูมันก็จะมากอดกันนะคะซึ่งถ้าหากสมมุติมีปัญหาเรื่องสาคูมากอดกันเม็ดเล็กกระจุกเล็กๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ใช้ ไม้พายที่เราคนเนี่ยนะคะ บีมันนิดนึง เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าของเขาเนี่ยจะมีเริ่มใสอาจจะมีส่วนที่เป็นตากกบ้างเล็กน้อยแต่กว่าเราจะคนตรงนี้เสร็จเพราะเราจะยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะเราก็จะใส่เครื่องได้เลยนะคะ แต่บางคนอาจจะชอบทานที่แบบเป็นตากกเหมือนสาคูทั่วๆไปที่เราเคยทานเนาะสาคูต้นเนี่ยถ้าเผื่อใสก็จะดีกว่านะคะอันนี้เราก็จะใส่ลงไป ก็จะเริ่มมีความหนืดแล้วนะคะ ที่อีก2อย่างที่เราจะต้องใส่เกลือ นะคะอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะคะใส่เกลือก่อน ใส่เกลือแล้วก็คนไปให้เกลือละลายก่อน นะคะเราก็จะใส่น้ำตาล เราค่อยๆใส่หน่อยนะคะ ถ้าหากว่าเวลาที่เราคนลงไปแล้วเนี่ยความหนืดมันเยอะเกินไปมีความรู้สึกว่ามันแห้งเกินไปเนี่ยเราสามารถเติมน้ำได้เล็กน้อยนะคะเพราะว่าตัวเนื้อสาคูเนี่ยความแห้งที่เราได้มาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันในแต่ละเจ้านะคะ อันนี้เราสั่งมาจากพัทลุงจังหวัดพัทลุงเท่านั้นเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นขนมสาคูที่เรายังไม่ได้ใส่กะทินะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราใส่กะทิก็จะปริมาณมันก็จะเยอะขึ้นนิดนึงอันนี้เป็นส่วนของหน้ากะทินะคะก็คือสำหรับโรย บนหน้าขนมนะคะ อันนี้ กะทิ500 กรัมนะคะอันนี้ก็จะประมาณ ช้อนชาพูนๆนิดนึงนะคะแป้งข้าวเจ้าค่ะแล้วก็เกลือ1ช้อนชาแล้วน้ำอันนี้เล็กน้อยเนี่ยเราเอาไว้ละลาย แป้งข้าวเจ้านะคะเพื่อที่จะให้เขาละลายก่อนที่เราจะผสมลงไปในกะทินะคะไม่งั้นมันจะเป็นลูกนะคะ ค่ะอันนี้เราจะละลายแป้งก่อนนะคะ ละลายแป้งก่อนแล้วเราก็ค่อยใส่ในกะทิ นะคะ แล้วก็เกลือ นะคะ เราคนให้ละลายนิดนึง นะคะแล้วเราก็เทใส่หม้อตั้งไฟ ไม่ต้องแรงนะคะ ไฟของเราจะใช้ไฟค่อนอ่อนนะคะแล้วเราควรจะคนไปด้วยเนื่องจากว่าในนี้เราผสมแป้งลงไปแล้วถ้าเราไม่คนแป้งมันจะนอนก้นแล้วมันก็จะจับเป็นลิ่มๆนะคะ ก็คนไปสักพักหนึ่ง พอให้มันทั่วกัน นะคะ แล้วเราก็รอ ให้กะทิเดือดเวลาเดือดเราจะไม่ใช่เดือดพล่านๆแบบที่เราทำกับข้าวนะคะ กะทิเนี่ยเนื่องจากว่าเขาสุกมาแล้วรอบหนึ่งเพราะเราใช้กะทิกล่องเพราะนั้นเวลาที่เขาเดือดเนี่ยเราจะแค่เดือดปุดๆแค่ตรงขอบแค่นั้น ถือว่าใช้ได้แล้ว นะคะ อันนี้ก็รอสักพักหนึ่งอันนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ากะทิเริ่มเดือดตามขอบๆทั้งหมดแล้วนะคะคือจะไม่เดือดพล่านแล้วก็เราก็จะคนให้ทั่วแล้วก็ปิดไฟ
ถ้าชอบความหอมของงานี่ก็ สามารถโรยได้นะคะ